รัก ผมลืมของไว้ที่ร้านอาหาร คุณเข้าออฟฟิศก่อนเลยนะ
โอเคค่ะ รีบมานะ
โทรศัพท์เข้า
ฮัลโหล ไปทำงานที่นั่นเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าแฟนผู้จัดการ
เขาว่าแฟนเป็นผู้จัดการ
จะเป็นยังไงล่ะ ทุกคนก็ต้องก้มหัวให้ฉันนะสิ นี่แกเดินยังไงเนี่ย ไม่มองทางหรือไงฮะ
ขอโทษขอโทษค่ะพอดีรีบไปส่งเอกสารนะคะ
โอ้ยนี่แกเป็นแฟนผู้จัดการที่นั่นจริงปะเนี่ย ทำไมไม่มีใครรู้จักแกเลย
เดี๋ยวฉันจะทำให้แกดูถึงความยิ่งใหญ่ของฉัน นี่แก
โอ๊ย นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
พนักงานธรรมดาธรรมดาอย่างแกสมควรแล้วแหละที่จะโดนแบบนี้
นี่คุณเป็นใครหรอ ถึงกล้าทำแบบนี้กับคนอื่นอะ
ฉันก็เป็นเลขาคนใหม่ของที่นี่ แล้วก็ยังเป็นแฟนผู้จัดการของที่นี่ด้วย เป็นไงล่ะ รู้แล้วก็กลัวหัวหดเลยใช่ไหม แบบนี้มันต้องโดนอีกสักที
หยุด นี่คุณกล้าทำแบบนี้กับคนอื่นเลยเหรอ และรู้ป่ะว่าฉันเป็นใครอะ
แกก็คงเป็นพนักงานกระจอกกระจอกของที่นี่แหละ นี่แกกล้า หรือแกจะเป็น
จริงๆแล้วอะ ฉันก็เป็นพนักงานที่นี่แหละ
นี่แก
หยุด นี่คุณทำอะไรอ่ะ แล้วคุณเป็นใคร
แกก็อีกคน มาฟังให้พร้อมกันเลยนะ ว่าฉันเป็นแฟนผู้จัดการของที่นี่ แล้วแกล่ะเป็นใครฮะ
ผมเป็นประธานบริษัท คุณคิดว่าคุณเป็นแฟนผู้จัดการแล้วจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ แบบนี้มันไม่ดีเข้าใจไหม
ฉันขอโทษค่ะท่านประธาน ขอโทษค่ะ
ถ้าคุณคิดอยากจะทำงานที่นี่ต่อ คุณก็ต้องปฏิบัติกับทุกคนอย่างเท่าเทียม เพราะการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนต้องมี เข้าใจไหม
ฉันขอโทษจริงๆค่ะท่านประธาน ขอโทษค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ผมขอสั่งพักงานคุณกับผู้จัดการคนใหม่ จนกว่าจะมีการเรียกตัวอีกครั้ง
ขอบคุณมากๆนะคะท่านประธาน